ปันทรัพย์พาทัวร์วันนี้จะพาทัวร์คอนโดเชียงใหม่วิวเพลส 2นะครับ ห้องนี้จะมีขนาดที่ 47.74 ตารางเมตรนะครับ คอนโดนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ห้องนี้จะอยู่ชั้น 4 นะครับ ตึก A แล้วก็ห้องนี้จะประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 พื้นที่ห้องครัว 1 พื้นที่ห้องนั่งเล่น แล้วก็ระเบียงนะครับ ส่วนทำเลสถานที่ใกล้เคียงกับคอนโดนี้นะครับ ก็จะเป็นเซ็นทรัลโรบินสันนะครับ ห่างจากโรบินสันประมาณ 1.1 กิโลเมตรเองครับผม ถ้าเกิดใครอยากจะได้คอนโดราคาถูก ห้องนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว คอนโดห้องนี้นะครับ จะแถมเฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะครับ เช่นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่องนะครับ บรรยากาศภายในห้องก็จะประมาณนี้เลยครับผม ส่วนถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อปันทรัพย์ได้เลยนะครับ ราคาห้องนี้อยู่ที่ 1.45 ล้านบาทนะครับ รวมค่าโอนแล้วนะครับ เจ้าของห้องบอกว่าราคานี้ถ้าใครสนใจจริงๆ สามารถต่อรองได้อีกนะครับ คอนโดนี้ก็จะเป็นระบบสแกนคีย์การ์ดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นบรรยากาศที่จอดรถนะครับ